โอ้ยสวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมนาย Yoshi Hikaru นะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับเกม Heroes of Wonderland แปลภาษาไทยก็คือว่าเออพลิกตำนานเทพนิยายนั่นเองนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าตัวเกมนี้เนี่ยจะเน้นไปทางเออแฟนตาซีนะครับ อาร์ พี จี แน่นอนเช่นเคยครับผมนะ ผมเนี่ยก็จะมาพูดถึงเอ่อเรื่องของระบบต่างๆนานานั่นเองนะครับ ผมขอเอาข้อมูลเกมเลยแล้วกันเนาะ ข้อมูลเกมครับก็เหมือนเอ่อเกม อาร์ พี จี ทั่วๆไปนั่นเองนะครับนะ แต่ตรงมีที่ว่าเราต้องมีคู่หูหรือเอ่อนักผจญภัยต้องเป็นทีมครับผมนะอ่าซึ่งทีมผมก็มีเจ้าหญิงเอ่อเจ้าหญิงแห่งเงือกนะฮะ แล้วก็เอ่อมีตัวละครของผมนะฮะชื่อว่าเอ่อแบร์โลลีอัพนะฮะ แล้วก็มีเอ่อนักรบพี่หมีน้ำแข็งนะฮะเอ้ยพี่หมี โอ้พี่หมีเดี๋ยวนี้กลายเป็นนักรบแล้วเหรอเนี่ย โอ้หลังจากที่การหลอกหลอนอยู่ในเกม Five Nights At Freddy's มาอยู่ยาวนานมาก <laughs> อ่ะตัวเกมนี้เนี่ยก็เหมือนโปเกคิวเกมคราวก่อนนั่นเองนะครับ มันก็คือตรงที่ว่าการจับหาคู่หูเนี่ยก็เหมือนกันเลย แต่ว่าการคู่ของเอ่อข้อคู่หูของเกมนี้เนี่ยไม่ได้นับจากดาวครับผมนะกลายเป็นว่านับจากเอ่อ เขาเรียกว่าสีสีขอบของตัวละครนั่นเองนะครับนะว่าจะเป็นสีอะไร ซึ่งโอเคการเรียกทั่วไปก็จะจับได้สีเขียว แล้วก็เขียวแล้วก็ม่วงอ่ะเดี๋ยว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 ผมผมสงสัยไอ้ตรงจับรางวัลอ่ะสามารถเลือกคู่หูเขียวอ่ะโอเคผมเข้าใจมีสีเขียวอ่ะและเขียวไอ้นี้ก็เขียวเออเขียวมันแปลกๆนะนี่มันเขียวออกฟ้าฟ้าไงไม่รู้นะเขียวสองอันเลยวะอันไหนเขียวตัวจริงแน่วะเนี่ยโอ้ชิตโอเคเรามาดูเอ่อการจับรางวัลขั้นสูงสุดดีกว่าก็คือคู่หูขั้นสูงสุดนั่นเองนะครับนะฮะก็มีน้ำเงินม่วงแล้วก็ส้มนะฮะซึ่งโอเคผมก็จะมาจับในคู่หูในอันสูงสุดเลยแล้วกันเนาะเพราะผมเอ่ออันสีเขียวเนี่ยคือผมใช้ไปหมดแล้วนะฮะก็คือตอนเช้านะเดี๋ยวมันจะมันจะรีใหม่เรื่อยๆคือช่วงเช้าแหละครับนะของวันถัดไปโอเคเราจะมาจับดูกันว่าเออการที่เราจะจับเอ่อค่าสูงๆเนี่ยเราจะได้ตัวอะไรบ้างครับผมนะอ่ะผมจะเริ่มจับเลยนะลุ้นครับลุ้นเราจะได้สีส้มหรือสีม่วงหรือสีน้ำเงินไปกันเลยกดเลยหนึ่งกรึบ โอเค เอ่ออันนี้ผมจับเอ่ออันนี้ผมยังเอ่อโอเคเอ่อจับหนึ่งตัวนะครับจับหนึ่งครั้งอ่ะจับ จับปุ๊บได้อะไร โอ้ยได้แม่มดเขียวเซรีน่าโอชิต แลนะแลสีม่วงโอ้โหมาถึงก็ได้ตัวดีมาเลยโอ้ยยืนยันสิยืนยันเออยืนยันรอทำไมล่ะเออแล้วก็เออจับอีกหนึ่งตัว
ช่วงเวลาอันแสนอัศจรรย์เริ่มต้นขึ้นแล้ว
โอ้ยได้อีกแล้วโอ้ยสีส้มอุ้ยอันนี้แลสุดโอ้ยบันเน่บันเน่ไปอยู่อะไรตรงนั้นบันเน่ come back come back Facebook ไม่มีนะโอเคจับอีกหนึ่งตัวอ่าเราจะจับอีกตัวนี้แล้วก็อีกตัวนึงตัวสุดท้ายนะครับ ได้ตัวอะไร เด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 ไนแมนเดคิล่าโอ้ ชิตชิบหายแล้วกูต้องเจอ Nightmare Dracula อีกเลยเนี่ยกูหนีจาก Five Nights At Freddy's มากูต้องมาเจอ Nightmare ตรงนี้เลยเนี่ย <laughs> ทีนี้เรามาตรงที่ เอ่ออุปกรณ์กันดีกว่าครับผมนะซึ่งอุปกรณ์ในเกมนี้นะผมบอกว่าค่อนข้างที่จะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับนะเพราะว่าเราต้องสะสมอุปกรณ์ตรงเราเหล่านั้นเนี่ยให้ครบแล้วก็ถึงจะใช้ได้ ซึ่งผมบอกตามตรงเลยว่ามันค่อนข้างที่จะลำบากนะเพราะผมก็ขี้เกียจมามานั่งไล่เก็บตลอดเวลาเงี้ยมันไม่ไม่ไม่มีเวลาอะไรไล่เก็บอะไรขนาดนั้นหรอกครับนะเอออยากจะให้แบบว่าได้ item นั้นปุ๊บก็ได้ใช้ไปเลยเงี้ยเออผมว่าน่าจะดีกว่านะเออมันต้องมาไล่เก็บเงี้ยผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันขี้เกียจอะเลือกดูแต่ละอันดิตั้งยี่สิบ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 อย่างเงี้ยโอ้ไม่เอาอะ โอ้ผมนี่แทบจะสุดเลยทีเดียวก็ถือว่าเรื่องอาวุธก็ถือว่าดีแต่ว่าเรื่องการได้อาวุธเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างที่จะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะเดี๋ยวที่เหลือให้พี่หมีจัดการเองแล้วกันเนาะโอเคบ๊ายบาย
สวัสดีนี่พี่หมีเองนะ โอ้ยคิดถึงพี่หมีไหมจ๊ะแม่พี่หมีนี่ก็จะมาทำช่วงออกผจญภัยของเกมนี้แล้วกันก็คือช่วงนี้แล้วกันช่วงทดสอบการเล่นเกมโอ้พี่หมีนี่แทบจะฟินไปเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวพี่หมีขอดูตัวละครแป๊บนะครับแม่
เราต้องชนะแน่
แม่เสียงพูดนี่ช่างน่ารักเหลือเกินแต่ว่าตัวละครนี้มันเป็นผู้ชายไม่ใช่เหรอฟ้าเออเออเออผมว่าเออพี่หมีเงิบแป๊บเออมันอาจจะเป็นผู้ชายปลอมตัวเป็นผู้หญิงก็เป็นได้ โอ้ตัวที่สองนี่คืออะไร อ่าซึ่งตัวเกมนี้เนี่ยก็เป็นการเอ่อตะลุย dungeon ให้ครบเก็บดาวก็จะได้ของรางวัลเป็นการตอบแทนใช่ไหมก็อ่าซึ่งแน่นอนว่าเออแต่ละระบบนั้นเนี่ยหรือเอ่อแต่ละอันเนี่ยนะก็ต้องปลดล็อกก่อนถึงจะสามารถใช้ได้อย่างเช่นร้านค้างี้ก็อาจจะมีจำกัดตรงที่ว่าเออเวลหกเวลเจ็ดนี้ถึงสามารถซื้อของได้อะไรประมาณนี้ใช่ไหมครับนะเออก็แล้วแต่เขาไปนะครับนะโอเคเดี๋ยวพี่หมีเขาจะมาเล่นโชว์ด่านหนึ่งให้ดูแล้วกันนะครับนะโอเคว่าตัวเกมมันเป็นยังไงในภายในนะครับซึ่งโอเคครับตัวเกมนี้เนี่ยเราจะใช้กุญแจในการเสียค่าผ่านทางหรือการเล่นแต่ละด่านนั่นเองนะครับโอเคพี่หมีจะเสียเอ่อห้ากุญแจในการผจญภัยครั้งนี้ของด่านและของด่านนี้นะครับโอเคไปกันเลย ครับ โอเคตัวเกมนี้ก็เป็นเกมตะลุยด่าน dungeon ตีมอนไปเรื่อยๆนั่นเองแต่ว่าตอนนี้ผมเอออยู่ในโหมดตรงที่ว่าเอออยู่เฉยๆนะครับนะฮะแล้วก็ผมไม่ต้องทำอะไรมากเลยนะครับนี่ <laughs> เอออ่าซึ่งเออผมได้สามารถตั้ง auto ครับตั้ง auto สำหรับให้มันเดินเองแล้วก็โจมตีเองแล้วก็ใช้ skill เองนะครับ อี อี นะครับโอเครอบสองอ๋ออันนี้เล่นเป็น wave นะครับนะฮะโอเค อันนี้เล่นเป็น wave นะครับโอเคโอ้ยโอ้ยตบกับบานนี่พี่หมีตบเกียร์แตกเลยเป็นไง อย่ามาเข้าใกล้น้องนมของพี่น้องนมปลาของพี่โอ้ยน้องนมปลาของพี่โอ้โหเล่นเล่นสงกรานต์เลยทีเดียว อ๋ออย่ามาเข้าใกล้น้องหมวกแดงของพี่นะจ๊ะโดยเฉพาะไอ้หมวกยาวๆเนี่ยตบกูทิ่มเลยครับนะ โอ้ผู้หญิงนี่พี่หมีจะปกป้องนะส่วนผู้ชายนี่มึงไปตายซะเลยนะ ตบเกตแตกโอ้พี่หมีเลือดลดโอ้โหตัวละครนี่มันเก่งมากเลยโอ้โห โอ้พี่หมีจะตายแล้วโอ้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 พี่หมีจะตายโอ้โอ้พี่หมีต้องปกป้องผู้หญิงโอ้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 ไม่ไหวจะเคลียร์โอ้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  โอ้ไม่ไหวจะเคลียร์โอ้ โอ้โอ้ shit พี่หมีโอ้ shit โอ้เชพี่หมีฝากลูกเมียข้าด้วย เออพี่หมีอดปกป้องผู้หญิงเลยเดี๋ยวโอ้โหตัวผู้หญิงนี่ตีเก่งมากกว่าพี่หมีอีก โอเคเมื่อตัวเกมจบลงแล้วครับก็จะได้แค่สองดาวเองโอ้พี่หมีตายอ่ะโอ้โหโอเคแล้วก็ได้ item มานะครับโอ้เชพี่หมีตายอ่ะ
เราต้องชนะแน่
เออเพิ่งแพ้ไปเมื่อกี้เนี่ยโอเปลี่ยนคู่หูได้ไหมไม่เอาซึ่งตัวเกมนี้ครับนะเราสามารถ up skill เอ้ยไม่ใช่ up skill ดิเราสามารถ up skill แล้วก็เวลของตัวละครได้นั่นเองนะครับซึ่งมันเป็นจุดเสียของตัวเกมนี้นั่นเองนะครับพี่หมีบอกไว้ก่อนเลยว่าตัวเกมนี้เนี่ยเราไม่ได้แบบตัวลุยด่านแล้วเวลจะขึ้นนะครับแต่ว่าเราต้องมาเออเก็บสะสมไอ้เจ้าเออไอ้เจ้าขวดโหลพวกนี้นะครับนะเพื่อให้ตัวละครเนี่ยเวลขึ้นนั่นเองนะครับนั่นก็ก็คือหมายความว่าเออ เวลที่มันจะเพิ่มเองนั่นคือตัวละครหลักคือตัวนี้นั่นเองนะครับนะ
มาผจญภัยไปด้วยกันเถอะ
ก็คือตัว ของเรานั่นเองนะครับตัวละครของเรานั่นเองส่วนคู่หูเนี่ยเราต้องใช้ขวดยาในการเอ่อในการเพิ่มเอ่อเลเวลนั่นเองนะครับซึ่งมันจะลำบากมากเลยซึ่งมันเป็นระบบที่ค่อนข้างที่จะที่มีต้องบอกว่าเอ่อก็ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับนะฮะต้องมานั่งเก็บขวดโหลไม่รู้กี่อันมันต้องใช้กี่อันบ้างนะครับเฮ้ยเหนื่อยใจเจ็บๆครับพี่หมีขอ up พี่หมีก่อนแป๊บอ่าจงเวลขึ้นซะเอ่อฮาเลลูยาโอ้เวลยี่สิบห้ากันเลยทีเดียวเลื่อนขั้นได้แล้วโอเคเราสามารถเลื่อนขั้นได้แล้วนะครับอ่าเลื่อนขั้นปุ๊บ โอ้เป็นขั้นสามแล้วโอเค เราได้ปลดล็อก skill ใหม่ครับผมก็คือ skill ที่สามคือเออเป็นการลดเอ่อท่อน damage นั่นคือลดท่อน damage นะครับโอ้ shit อ่าโอ้นี่ครับเรียน skill ได้แล้วอ่าเรียนครับเรียน น่าไม่ธรรมดา เนี่ย อ่า เฮ้เป็นไงพี่หมีนี่ชอบเลยตอนนี้ผมก็สามารถ up skill ได้แล้วนะครับเนาะก็ up กันให้ดูกันตรงนี้เลยนะครับนี่ อ่าเป็นไงโอ้เดี๋ยวขอ up แป๊บโอ้พี่หมีมันมือเลย โอเคเดี๋ยวพี่หมีจะเล่นอีกด่านหนึ่งให้ดูกันนะครับนะฮะว่าเป็นยังไงโอเคเอาที่พี่หมีขออธิบายคร่าวๆก่อนนะครับเอ่อด่านที่มีจุดปกติอย่างนี้นะครับนะฮะด่านที่มีจุดปกตินั่นก็คือเป็นการตะลุยด่านตีมอนผ่านด่านผ่านตรวจต่างๆนานาแล้วก็ค่อยมาเจอบอสนั่นเองนะครับส่วนถ้าเป็นจุดแบบนี้แล้วก็มีเอ่อไอ้เครื่องอักขระเครื่องหมายดาวแบบนี้ก็คือว่าจะให้เราเล่นเป็น wave นั่นเองนะครับนะฮะเอาโอเคมันต่างกันนะครับโอเคเราก็เข้าเล่นสู่โหมดปกติเลยแล้วกันเนาะซึ่งเออแต่ละด่านพี่หมีรู้สึกว่าเออจะได้เล่นไม่เหมือนกันนะครับ อ่าพี่หมีรู้สึกว่าไอไอจุดเอ่อไอจุดที่มันเป็นรูปคล้ายๆเหมือนดาวหรือเวทมนต์นั่นนะครับนะอาจจะเป็นจุดที่ได้ของได้ดีกว่านั่นเองนะครับนะโอเคเริ่มเกมนะครับโอ้ยวิ่งกันตบเกตแตกสิครับโอ้ยเชดโอ้ยน้องน้องปลาของพี่โอ้สาดน้ำใส่เลย ตบเกตแตกไม่ว่าตบอย่ามาทำร้ายผู้หญิงของพี่นะแจ๊แม่พี่หมีนี่หวงหึงเลยจ้ะโดยเฉพาะน้องหอยของพี่ <laughs> น้องหอยของพี่โอ้ยหมีเยอะโอ้ย นี่หมีนี่มีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นเว้ยตายซะพวกแกไอ้หมีตัวปลอมนี่นี่จอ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 โอ้ยสาดน้ำอีกแล้วน้องน้องปลาของพี่ <laughs> สาดน้ำจนพี่เปียกหมดแล้วเนี่ยว่างๆไปเล่นน้ำกับพี่ไหมจ๊ะ <laughs> เดี๋ยวพี่ถอดเปลือกหอยให้ถอดแล้วพี่จะบีบให้แน่นเลยจ้ะน้องจ๋า <laughs> โอ้ยอย่ามาทำร้ายผู้หญิงของพี่โอ้ยนี่แน่ตบเกตแตกเลยนี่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 เป็นไงโอ้พี่หมีโหดมันแหละอ่าวิ่ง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 เจอบอสแล้วเจอบอสแล้วโอ้โหสาดน้ำไปเออน้องปลาของพี่อ๋อโอ้โหตบตบเกตแตกโอ้โห โอ้ยโอ้ยโอ้ยผมจะตายอีกแล้วโอ้ผมจะตายแล้วเออปลาลูกเมียคอดู ชนะแล้วเย่อื้อหือ โอ้พี่หมีตายอีกแล้วโอเวลจะได้อัพอยู่แล้วเชียวแหม นิดเดียวเองไงพี่หมีนี่เครียดเลย แม่โอเค โอเคครับผมนะหลังจากที่เรารู้วิธีการเล่นเกมหรือแนวเกมของที่มันให้มาแล้วนะครับนะทีนี้เราก็มาดูอีกระบบนั่นคือแดนลับนั่นเองนะครับซึ่งมีอะไรบ้างก็คือสนามประลองนั่นเองนะครับนะซึ่งเป็นเอ่อเอาง่ายก็คือการแย่งชิงตำแหน่งใครว่าใครจะเป็นอันดับที่หนึ่งหรืออันดับที่สองนี่กันแน่ตอนนี้ผมติดอยู่อันดับที่เอ่อหนึ่งพันห้าร้อยสิบเจ็ดนะครับโอเชตพี่หมีแทบจะเล่าว่าโอเชตกันเลยทีเดียวส่วนอันที่สองก็คือการเอ่อชิงจุดสุดยอดนั่นเองนะครับคือการเอ่อชิงคัมภีร์แต่ละชิ้นส่วนมาเพื่อเอ่อประกอบเป็นเอ่อคัมภีร์ที่สามารถใช้ได้นั่นเองนะครับนะเอ่อตอนนี้พี่หมีมีแค่คัมภีร์อันเดียวแล้วก็เอ่อมีอันนี้เหมือนกันคัมภีร์ปกป้องเอ่ออันนี้คัมภีร์อะไรไม่รู้เหมือนกันนะครับก็เอาเป็นว่าเอ่อคล้ายๆเหมือน พี วี พี นั่นเองแต่ต่างกันตรงที่ว่าเราต้องมาเอาชิ้นส่วนของพวกนี้เพื่อมาหล่อให้เป็นเอ่อของต่างๆนานานั่นเองนะครับนะฮะโอเคส่วนอีกอันนึงนั่นเองนะครับก็คือเอ่อ Dancing with the Star
สู้เว้ย
พี่หมีนี่บอกได้เลยว่าพี่หมีแทบเงือบเลยเจออันนี้ที <laughs> ดูเต่าดูเต่าจ่อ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 ไอ้จ่อเอา dance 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 โอเจนโอ้มีน้องปลาของพี่ไหมจ้าน้องปลาของพี่อยู่ไหนเนี่ยมันได้กับพี่ไหมจ้าเดี๋ยวพี่ถอดเปลือกหอยให้ <laughs> บีบไปเต้นไปนะน้องเอ้ย <laughs> โอเคนะระบบเกมก็มีคร่าวๆดังนี้นะครับนะส่วนเอ่ออันนี้ก็ปลดล็อกสามสิบถึงจะใช้ได้นั่นเองนะครับนะแล้วก็มีหลายอย่างที่ผมยังไม่ปลดล็อกนั่นเองนะครับก็เอาเป็นว่าถ้าพวกคุณอยากเล่นแล้วก็ลองไปโหลดเล่นกันดูนะครับกับเกม Heroes of Wonderland นั่นเองนะครับสามารถโหลดได้ทั้งที่เอ่อ iOS และ Android นั่นเองนะครับอู้หูและก็ก่อนจากลาและผมนะถ้าชอบคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ด้วยนะครับนะหรืออยากติดตามผลงานของเอ่อของคุณโยชิแล้วก็และกับเอ่อพวกกลุ่ม Five Nights At Freddy's ของพวกเราแล้วก็อย่าลืมกด subscribe ด้วยกันนะครับนะฮะเออพี่หมีนี่ขอไปจับนมนะขอไปจับนมน้องเงือกแป๊บนะน้องเงือกจ๋าเดี๋ยวพี่ไปถอดเปลือกหอยให้นะจ๊ะเดี๋ยวพี่นี่จะถอดแล้วบีบไม่ยับเลยนะจ๊ะ ขอตัวก่อนเลยครับเดี๋ยวพี่หมีขอหันหน้าไปหาเออน้องปลาหน่อยน้องปลาจ๋าคืนนี้เอากับพี่ไหมจ๊ะตีสองเนี่ยเดี๋ยวพี่แทงไม่เลี้ยงเลยนะจ๊ะไอติมพี่นี่อุ่นแน่นอนเลยนะจ๊ะ <laughs> พี่หมีขอตัวก่อนเลยครับ bye bye <laughs> โอ้มึนโอ้โอ้ต้องใส่เพี้ยนแล้วกู <laughs>
โอ้ยได้อีกแล้วโอ้ยสีส้มอุ้ยอันนี้แหละสุดโอ้ยบันเน่บันเน่ไปอยู่อะไรตรงนั้นบันเน่ come back come back โอ้ยได้โอ้ยได้ใครมาได้แอมิทอสเอ่อแมงฮอตแมเออเอออ๋อจากอันนี้ป่ะจาก Alice Wonderland ป่ะไม่รู้แต่หน้าตาคุ้นๆอ่ะจำชื่อไม่ได้ชื่อเมนแฮงแมนเฮนเทอร์เหรอแมนเฮนเทอร์เหรอโอ้ shit ได้แมนเฮนเทอร์ เอ้ยได้จับอีกตัวหนึ่งครับโอ้สนุกสนุกครับเอาให้ตังค์หมดครับโอ้ได้อันนี้สีฟ้าครับผมเอ้ยสีอะไร โอ้คู่หูสีส้มอุ้ยถือว่าดีเหมือนกันนะเนี่ย โอเคจับอีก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 ครับจับอีกอ่าได้อะไรครับ อันนี้ได้แล้วฮะอันนี้เป็นตัวละครที่ได้มาตอนเล่นเกมแรกๆนะฮะไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่นะทูตนะฮะ มึงโอ้ มึงมาอีกแล้วพร้อมกับบันนี่คู่ใจโอ้ shit เอาอีกไม่ยอม โอ้จะเอาตัวใหม่โอ้ตาหารสวัสดีครับโอ้โหถือปืนน่ากลัวมากเลยถือปืนอะไรครับเนี่ย นะ เอ็ม สี่ ป่ะเนี่ยแม่เสียงปืนนี่มันช่างไพเราะซะเหลือเกิน <gasps> อ้าวอีกแล้ว <laughs> มาบ่อยเหลือเกินน่ะโอ้ shit เอากดอีกกดอีกโอ้ยผมไม่ยอม ได้อะไรอุ้ย อุ้ยได้ยักษ์ ได้ยักษ์มัสโอ้ย นอตันอุ้ยได้นอตันครับ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมแล้วใครมาทักแชท <laughs> Facebook ไม่มีนะโอเคจับอีกหนึ่งตัวอ่าเราจะจับอีกตัวนี้แล้วก็อีกตัวนึงตัวสุดท้ายนะครับ ได้ตัวอะไร เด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 ไนแมนเนคิวล่าอ๋อ
ชิตชิบหายแล้ว กูต้องเจอ Nightmare Dracula อีกเลยเนี่ย กูหนีจาก Five Nights At Freddy's มา กูต้องมาเจอ Nightmare ตรงนี้เลยเนี่ย <laughs> โอ้ย มาจากไหนเนี่ย อ่ะ จับตัวสุดท้ายครับผม เรามาดูกันว่าเราจะได้ตัวอะไรครับผมนะ ลุ้นครับลุ้น ลุ้นครับ อุ้ย โอ้ย ได้ตัวอะไรมากันเนี่ย ได้ เอ้ยนั่นมันกรุ๊ปเอ้ยกรุ๊ปบัดดี้ โอ้ย shit ได้แอนแอนมัสมา ได้เอ็นเอ่อเอ็นมัสมาแอนเอ็นมัสแอนเอ็นมัสโอเค แล้วก็ได้เอ่อของตัวละครดีๆมาค่อนข้างจะเยอะเหมือนกันเลยนะครับเนี่ย โหใช้ตังค์เหลืออยู่ประมาณหมื่นแปดอะโอ้โห